สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวีวันนี้หนุ่มเสรภูมิครับมาพบกับท่าน ตอนเช้าๆหน่อยในช่วงปีใหม่ บางท่านก็ยังหยุดอยู่เนาะบางท่านก็ กำลังเดินทางเข้าที่ทำงาน นะครับ พบกันวันนี้ครับ วันที่สามมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด หกสิบแปดครับ คืนปีใหม่ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะครับ ผมก็มีภารกิจเดินทางไปทั่วประเทศครับ ในการที่จะไปบรรยาย เรื่องปุ๋ย นะครับทำมาหากินไปครับ ก็ ถึงยามมัน ลำบากของประเทศก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปนะครับ ผมอยากคุยเรื่องนี้ครับหลังจาก นายชวนหลีกภัย นะครับ ออกมากรีดใบบิดกลทื่อๆนะครับ แว่วๆบอกว่าน่าจะมีการเสนอตัวมาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ จะขายของเก่าอีกแล้ว แต่บอกขายของเก่า นะครับ มันไปไม่ได้ บอกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปคุยกับใครได้หรอกนะครับเพราะว่าเราเนี่ย ไม่ได้ซื้อเสียงเข้ามา พรรคอื่นซื้อเสียง มีนายชวนคนเดียวดีคนเดียวนะครับที่ไม่ต้องซื้อเสียง นะครับ เข้ามา โดยอาศัยบารมีอาศัยอาศัยใบบุญ จากคนที่เขาลงพื้นที่ ทุ่มแรงใจแรงกาย นะครับลงไป พูดกับพี่น้องประชาชน นะครับได้คะแนนเสียงได้ปฏิริษีขึ้นมานายชวนก็สบาย ไม่ต้องทำอะไรครับดีคนเดียวนะครับ แล้วก็มี คำพูดคำจานะครับว่าตระกูลชินวัตรนี่ครับ เขาสร้างคนขึ้นมา เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคอื่นไม่ให้เป็น มีพรรคเดียวที่ได้เป็นเขาว่าอย่างนั้น นะครับ และตระกูลเดียวที่ได้เป็นครับ ผมต้องทำความเข้าใจกับพวกนี้ก่อนนะครับ ว่าพวกตะกะอิจฉาริษยานี่ครับ ตะกะสู้เขาไม่ได้ สร้างในระบอบพูดว่าเป็นระบอบทักษิณ นะครับ ที่จริงแล้วก็ระบอบทักษิณไม่มีตัวตนครับ แต่ สิ่งที่ได้มาสิ่งที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเลือกเข้ามาเนี่ยครับ นั่นคือการกระทำของ ตระกูลชินวัตรครับ เขาเชื่อว่าตระกูลชินวัตรหรือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ถ้าเขาพูดอะไรแล้วเขาทำครับ ทำแล้วพี่น้องประชาชนจับต้องได้ครับ ต้องบอกว่ากินได้นโยบายต่างๆที่เห็นเข้ามาที่คลอดออกมาเนี่ยครับ พี่น้องประชาชนสัมผัสครับมีความหวัง นะครับ จะเปรียบก็เหมือนเลขดังนะครับ เลขดังซื้อบ่อยๆก็ถูก นะครับ เออถ้าเลขดังแล้วซื้อซื้อเมื่อไหร่ก็ไม่ถูกนี่เขาก็เลิกลากันไปครับ นะฮะ เช่นเดียวกันครับ พวกคุณสู้ความดีเขาไม่ได้ครับ สู้ผลงานเขาไม่ได้ต่างหากละครับ ทำไมคุณไม่เอาผลงานของพวกคุณมาสู้ครับทำไมเอาปากมาสู้ นะครับ ทำไมทำไมเอาปากมาสู้ครับ การที่จะสู้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนี่ครับต้องเอาผลงานดีๆมาสู้กับเขาครับ และคนจะลืมพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่ใช่คุณมาใส่ร้ายป้ายสีคุณมาพูดถึงเขาทุกวันครับ นะครับช่วยกระตุ้นช่วยให้ชื่อเสียงเขาโด่งดังขึ้น นี่ นี่คือ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ เขาไม่ได้ดังจากตัวเองเท่าไหร่เลยครับแต่พวกคุณเนี่ย นะครับมาส่งเสริมเขาครับ ที่พวกคุณใส่ร้ายเขาอยู่ตอนนี้ครับแต่พี่น้องประชาชนเขามองคนละอย่างกับคุณไง มองคนละอย่างครับคุณใส่ร้ายเขาหนึ่งสองสามเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ครับแต่พี่น้องประชาชนชาวบ้านชาวช่องเนี่ย ชาวรากหญ้าจริงๆเขามองบอกพันตำรวจโททักษิณคือความหวังของหมู่บ้านนะ <laughs> ต่างกันไหมล่ะ ความหวังของหมู่บ้านครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับตั้งแต่ นะครับอยู่พรรคพลังธรรมมานะครับ หลังจากนั้น ก็มาก่อร่างสร้างตัวมาสร้างเป็นพรรคการเมืองของตัวเองครับ นะของกลุ่มของตัวเอง สุดท้ายเป็นไงครับ ดังขึ้นมาพี่น้องประชาชนแห่ก็เลือก กันเต็มบ้านเต็มเมืองครับจนได้เสียงข้างมากครับได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับ ฟังก่อนนะครับผมจะไล่ให้ฟังนะครับ นายกรัฐมนตรีสองสมัย พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ หลังจากนั้น ก็โดนพายุทางการเมืองครับ โดยการใส่ร้ายป้ายสีของพันธมิตรครับออกมาป่วนบ้านป่วนเมืองครับมีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับ และกลับมาครับ ส่งใครออกมานะครับ ส่งท่านสมัครสุนทรเวชออกมาครับ พี่น้องประชาชนก็เลือกเต็มบ้านเต็มเมืองอีกครับ ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พรรคการเมืองที่เขาเลือกมาครับพี่น้องประชาชนเขาเลือกมา เขาก็คัดสรรให้ พี่เขยครับ ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ ก็มาเป็นได้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ก็เสียงจากพี่น้องประชาชนครับเขาไม่ได้ปฏิวัติเข้ามา เขาไม่ได้ใช้อำนาจพิเศษเข้ามาครับ หลังจากนั้นก็ส่งน้องสาวเข้ามาครับ ส่งน้องสาวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องประชาชนเห็นว่าโอ้ยตระกูลชินวัตร นะครับ เขาไม่ได้มองว่าตระกูล อะไรล่ะ ชวนหลีกภัยว่ะ ตระกูลของพวกพรรคประชาธิปัตย์นะ ไม่ใช่ว่าเขามองว่า เป็นตระกูลของชินวัตรครับเขาก็เลือกเข้ามาครับ นี่ก็เสียจากเสียงพี่น้องประชาชนอีก นะครับ เป็นไงล่ะ นะฮะ พี่น้องเขาชอบเขารักครับ สุดท้ายมาเลือกตั้ง ก็ชนะอีกครับ หัวหน้าพรรคครับ นายแพทย์ ชลน่านศรีแก้วครับ ก็ชนะอีกครับ แต่ด้วยอำนาจอุบาทครับ ทางระบบทางระบบครับ ทำให้เขาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นก็จากเสียงพี่น้องประชาชนอีกครับ สุดท้าย ก็ส่งลูกสาว มีรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีครับ ส่งคุณเศรษฐา ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี คุณเศรษฐาโดน อุบัติเหตุทางการเมืองครับ นะ แล้วก็ได้นายกอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ครับมาจากเสียงพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นครับ เขาไม่ได้ปฏิวัติเข้ามาครับมันจะเป็นระบอบทักษิณได้ยังไงครับถ้าอย่างนั้นพี่น้องประชาชนเขาชอบระบอบทักษิณเขาชอบการทำงานของระบอบทักษิณใช่ไหม เขาไม่ได้ใช้อำนาจพิเศษเข้ามาครับ เหมือนพลตำรวจเอกเสรีพูดนะครับ ไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วครับนั่นคุณค้านเสียงพี่น้องประชาชนนะ คุณคิดยังไงล่ะครับคุณหาเสียงจากพี่น้องประชาชน เพื่อได้เป็นสส พี่น้องประชาชนไม่เลือกคุณ คุณก็กวักมือเรียกรัฐประหารมาเพื่อ set zero ใหม่เพื่อคุณจะได้โอกาส แต่ระบอบทักษิณนี่ครับที่คุณแหกปากพูดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นชวนหลีกภัยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ คุณสู้เขาไม่ได้ ฝีมือคุณสู้เขาไม่ได้ครับ และความเชื่อในตัวบุคคลคุณก็เชื่อ คุณก็สู้เขาไม่ได้ครับ แล้วคุณเอาวาทกรรมแบบนี้มาพูด พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่เคยเอานอกระบบมาใช้ครับ ใช้เสียงจากพี่น้องประชาชนเข้ามาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรครับกี่สมัยแล้วครับ มันแปลกตรงไหนล่ะครับ เขาทำอะไรชั่วล่ะ เขาทำอะไรไม่ถูกต้องล่ะครับ ถามไปถึงนายตำรวจใหญ่นี่ครับที่บอกว่าตัวเองรักษากฎหมายตัวเองเที่ยงธรรมตัวเองซื่อตรง ตัวเองไม่รู้หรอว่ากฎหมายมันเขารับบัญญัติไว้ยังไงครับ ทำไมต้องแหกกฎล่ะ ทำไมต้องพูดแบบนี้ล่ะครับผมพูดบ่อยๆเพราะอะไรครับต้องย้ำคิดย้ำทำครับ ผมมองแล้วท่านไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเลยครับ แต่ท่านยกตนข่มท่านเท่านั้นครับว่าตัวเองบริสุทธิ์ตัวเองดีตัวเองได้ได้รับการยอมรับครับ แต่ทุกวันนี้สมัยว่า ทุกวันนี้ครับ เขารู้เช่นเห็นชาติหมดแล้วว่าใครเป็นยังไง ใครจะทำอะไร ชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่เรียกร้องให้คนอื่นไปช่วย ภาคใต้ครับนั่นหมายความว่าชวนหลีกภัยไม่ได้เรื่อง ชวนหลีกภัยไม่มีฝีมือที่จะพัฒนาใต้ได้ครับ ต้องเรียกร้องต้องพูดคำเดียวว่าทำไมพันตำรวจโททักษิณไม่ไปช่วยใต้ทำไมเพื่อไทยไม่ไปช่วยใต้นั่นหมายความว่าพรรคที่คุณสังกัดอยู่ หรือตอนคุณมีอำนาจไม่มีปัญญาครับ แม้แต่เสี้ยวเล็บตีนครับ ที่จะไปช่วยเหลือคนใต้ได้ครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าคุณช่วยได้คุณจะไปเรียกร้องหาคนอื่นทำไม เสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีให้คนใต้เลือกให้คนทั้งประเทศเลือกแล้วเราจะพัฒนาทางภาคใต้ให้เจริญรุ่งเรืองครับ ต้องไปยืมมือคนอื่นทำไม นั่นหมายความว่ามึงไม่มีปัญญาไง มึงไม่มีแนวความคิดที่จะพัฒนาภาคใต้ครับมึงเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นตลอดครับ เขาไม่ได้มาผิด กฎผิดเกณฑ์ครับ สมัยก่อน ชวนเป็นประธานสภา เขามาอย่างไงเขาต่อท่ออำนาจมาจากรัฐประหารมึงก็นั่ง หน้าตาเฉยกับ ไม่เคยพูดถึงเลย นั่นก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งครับ ได้มาจากเสียงพี่น้องประชาชนครับ แต่ก่อนนั้นครับ อย่าลืมว่าลากเก้ามาจากพรรค ที่มาจากการปฏิวัตินะชวนหลีกภัยครับ แล้วก็บัญญัติคำครับ ระบอบทักษิณระบอบทักษิณครับมึงก็ตั้งระบอบชวนขึ้นมาสู้กับระบอบทักษิณดิระบอบชินวัตรเนี่ย ถ้ามึงเก่งจริงครับถ้าบริสุทธิ์จริงครับ ถ้าพี่น้องชาวใต้ยอมรับจริงๆครับ ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ พี่น้องชาวใต้ที่ฟังผมก็เยอะแยะ เอฟ ซี ผมก็เยอะแยะครับ ทำไมล่ะ พรรคพลังประชารัฐเขาไปตัดได้อะพรรคประชาธิปัตย์ ทำไมเขาไม่เชื่อชวนล่ะครับ ทำไมพรรคประชาชนเขาไปตัดได้ล่ะ ไปนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรในนามสสภาคภาคใต้ครับทำไมเขาไม่เอาระบบชวนล่ะครับ เอาระบบ หลีกภัยก็ได้ครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีน้ำยาครับ ไอ้ที่ออกมานี่ก่อนปีใหม่นี่ครับ มาผุดสวาดวาจาขึ้นมานี่โอ้โหครับพูดซะสวยหรูเลยครับ มันหมดแล้วครับ พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ผมซึ่งอยู่ภาคใต้บอกจะไปไหนก็ไปครับ เขาไม่เชื่อคุณแล้วครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่มีปัญญาที่จะมาสู้กับระบอบทักษิณได้ครับ ระบอบทักษิณเขาไม่เคยเล่นนอกกติกาครับเขาเล่นในกติกาตลอดครับ พรรคประชาธิปัตย์มีการซื้อเสียงไหมมี พรรคเพื่อไทยมีการซื้อเสียงมีครับ แต่เป็นหน้าที่ของกตกกตครับ เป็นไปไม่ได้ละครับ ทุกพรรคมีการซื้อเสียงทั้งนั้นครับ ไม่เว้นสักพรรคครับ แต่กติกาแต่คนดูแลนี่ครับ เพราะว่ามันเป็นองค์กรใหญ่ครับ เอากันตรงๆแบบนี้ครับ เป็นบางคนเท่านั้นครับ ไม่ใช่รวมทั้งพรรคครับ รุ่นใหม่เขาก็พัฒนาขึ้นมาเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชน พรรคอื่นๆเขาก็เอาวัยรุ่นขึ้นมาครับ เอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาค่อยๆขยับขึ้นมาครับ เปลี่ยนผ่านระหว่างนะครับสวกับคนใหม่ คนรุ่นใหม่นะ แต่ชวนยังหลงตัวเองอยู่ครับ ชวนยังคิดว่าตัวเองเด่นคิดว่าตัวเองครองใจพี่น้องชาวใต้ครับ แต่ไม่ใช่ครับ พี่น้องชาวใต้ มองชวนตอนนี้ครับเหมือนหลักกิโลเฉยๆครับ เหมือนหลักกิโลว่าเออชวนหลีกภัยเนี่ยเหมือนหลักกิโลที่จะเดินทางลงไปใต้เท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยครับ นี่คือแนวความคิดของชวนครับ ที่ผมจะมาชี้แจงวันนี้ครับ บอกว่าเทียบกันไม่ได้เลยระหว่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรกับชวนหลีกภัยครับใช่ครับ เทพไทยเสนพงศ์พูดถึงชวนหลีกภัย กับทักษิณชินวัตรครับ ทักษิณชินวัตรเนี่ยครับมันเหนือกว่าชวนหลายเท่าครับ เพราะว่าเขามาเลือกเขาเลือกตั้งมาเนี่ยครับ แต่ชวนหลีกภัยเนี่ยมักจะได้ส้มหล่นครับ นะฮะ เทียบกันไม่ได้หรอกครับ แต่คุณบอกว่าถ้าชวนเหนือกว่าทักษิณนะครับใครเขาหัวเราะทั้งนั้นแหละครับ เออ ชั่วโมงเนี้ย คุณบอกว่าชวนยังไงก็โอ้โหนะครับดีกว่าทักษิณครับ ไปถามพี่น้องเขาดูสิครับ นั่นแหละคือเสียงสวรรค์ครับ เสียงพี่น้องประชาชนน่ะคือเสียงสวรรค์ เขาตัดสินแล้วครับ ว่าชวนเนี่ยไม่ได้ครึ่งขี้ตีนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเลยในชั่วโมงนี้ครับต้องบอกงั้นครับ ผมอธิบายให้ฟังว่า ทักษิณชินวัตรไม่เคยยึดอำนาจและมาส่งคนเข้ามาเป็น นายกรัฐมนตรีกับทักษิณชินวัตรส่งคนมาแล้ว นะฮะ ส่งคนมา อยู่ในกรอบกติกาครับให้พี่น้องประชาชนเลือก แล้วเขาค่อยคัดสรรเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีครับเขาไม่ได้ใช้อำนาจพิเศษเลย นะ อย่าดีคนเดียวครับ อย่าสะอาดอยู่คนเดียวครับ พี่น้องประชาชนเขารู้ครับ มึงละตัวดีครับ เกาะกระแส คิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่น ที่จริงแล้วครับ มันไม่มีค่าสำหรับสังคมแล้วครับ หลายคนบอกว่าจริงเหรอหนุ่มเสรภูมิมีซื้อเสียงกันทุกพรรคจริงเหรอจริงครับ สาวานวัดไหนก็ตาย วัดนั้นแหละครับ นะฮะ อยู่ที่ว่ากกตจะมีปัญญาแก้ไขได้หรือเปล่าครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ กับเรื่องแบบนี้ ผมพยายามชี้แจงนะครับ วันนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่างระบอบทักษิณ กับระบอบชวนหลีกภัยครับ ไม่ต้องเทียบกันครับถือว่าไม่ติดฝุ่นเลยครับระบอบชวน นะฮะ อย่าเอาดีใส่ตัวอย่าเอาชั่วใส่คนอื่นครับ ถ้าดีจริงเสนอตัวมาเลยครับ เสนอตัวมาแล้วครับพี่น้องประชาชนไม่เลือกก็ต้องยอมรับครับว่าตัวเองมันดีไม่พอครับมันไม่สามารถครองใจพี่น้องประชาชนไม่สามารถนำโครงการต่างๆเข้าสู่ในใจพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนเลือกเข้าไปในสภาผู้แทนเลือกมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ ขนาดนี้เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ที่คุณกล่าวหาว่าก็เป็นนักโทษนักโทษนี่ครับ เดินไปไหน ไปปราศัยที่ไหนครับพี่น้อง ล้นหลามครับ เขาไม่ได้แยแสเลยครับ พี่น้องประชาชนก็ห่วงว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือพรรคเพื่อไทยจะทำอะไรโครงการอะไรมาให้เขาได้หยิบ เข้าปากได้ครับหยิบกินได้ครับ พี่น้องประชาชนรออย่างนั้นครับ ไม่ใช่รอวัฒกรรมอย่างชวนหลีกภัยออกมาพูด ไม่ใช่รอวัฒกรรม เชิดชูอย่างเทพไทยเสนพงศ์พูดครับ ฝากไว้ตรงนี้ครับ กับประเด็นนี้ครับ ระบอบทักษิณกับระบอบ ชวนหลีกภัยนี่ครับ ใครดีกว่ากันครับเชื่อว่าพี่น้อง เขาตัดสินแล้วครับ ว่าใครดีกว่ากัน ฝากไว้ตรงนี้ครับสวัสดีครับ